แล้วมุมเนี่ยก็แบ่งออกมาอีกเป็น5ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับมุมแหลมก็คือ
เป็นมุมที่กางกว้างเกิน0องศาแต่ไม่ถึง90องศาค่ะ
และอีกแบบหนึ่งครับถ้าเกิดมันลงตรงที่90องศาพอดีเลยเราจะเรียกมันว่ามุมอะไรนะครับ
มุมฉากค่ะ
แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งครับที่เรียกว่ามุมที่เป็นมุมป้านจะเป็นยังไงครับ
จะกางกว้างเกิน90องศาแต่ไม่ถึง180องศาค่ะ
และอีกมุมหนึ่งครับที่กลาง180องศาเลยเราเรียกว่า
มุมตรงค่ะ
นะครับ
ตอนป้าน แหลมฉากกลับ นี่ เอ้าครูโซ่เป็นอะไรอะคะ
ขบขันขบขัน
อันแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับพี่ชาย
ครูโซ่ แหมอารมณ์ดีต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะ
โอ้ยแน่นอนครับสวัสดีวันสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะส่วนน้องๆคนไหนนะคะจะเล่นน้ำก็เอาแต่พอประมาณนะคะเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ผู้ปกครองก็เหมือนกันนะครับก็สังสรรค์กันพอประมาณนะครับแหมช่วงนี้ขับรถขับลาก็ระวังนะครับผม
ครูโซ่ค่ะว่าแต่วัดที่ครูโซ่พาทรายมาเนี่ยค่ะสวยมากเลยอะค่ะ
ในวัดเราเนี่ยยังแอบซ่อนความเป็นคณิตศาสตร์อยู่ข้างในด้วยนะ
ยังไงอะคะ
อ้าวถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบไปหาคำตอบได้ในรายการ WHY Room ห้องพิเศษใส่ไข่
WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่
ก่อนที่เราเนี่ยจะไปรู้ลักษณะต่างๆของมุมต่างๆที่อยู่ในวัดเนี่ย
ค่ะ
นะครับพี่ชายต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าจุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงรังสีและก็มุมก่อน
ได้ค่ะ
ไอ้จุดเนี่ยนะครับในทางคณิตศาสตร์เนี่ยบ่งบอกว่ามันคือตำแหน่งนะครับซึ่งมันไม่มีความกว้างและความยาวนะจุดใดๆก็คือจุดเฉยๆนี่แหละนะครับเส้นตรงเนี่ยนะครับก็คือเส้นที่มีความยาวไม่จำกัดเลยนะครับนะไม่มีความกว้างเลยเพราะมันไม่รู้ว่าจะกว้างเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ไปสุดถึงไหนไม่รู้
ไปจริงอย่างไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะครับก็คือส่วนของเส้นตรงที่อยู่ระหว่างจุด2จุดใดๆนะครับซึ่งจะเห็นชัดเจนว่ามันจะมีความยาวที่จำกัดอยู่ โดยปกติ
เพราะมีจุดเริ่มและจุดปลาย
ใช่แล้วโดยปกติแล้วจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเส้นตรงกับส่วนเส้นตรงเนี่ย โดยธรรมดาแล้วเวลาเขียนจะคล้ายกันมากเราก็เลยมีสัญลักษณ์นะครับเพื่อเป็นการแบ่งแยกว่าถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้โดยที่ไม่ใช่รูปเนี่ยไอ้นี่เรียกว่าส่วนของเส้นตรงอีกแบบหนึ่งเรียกว่าเส้นตรง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในกรณีของเส้นตรงเนี่ยนะครับนะโดยปกติแล้วเราจะเขียนนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร ออกทางซ้ายและทางขวานะครับที่อยู่ข้างบนของนะครับตัว
ค่ะ ชื่อจุด
จุดของมันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นในกรณีของส่วนของเส้นตรงเนี่ยเราจะเขียนเหมือนกันกับข้างบนนี่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่มีลูกศร
ค่ะ อ๋อแค่ขีด
นะครับ ใช่แล้วบางครั้งก็อาจจะเรียกว่าบาร์เหมือนบาร์โหนนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็คือรังสีนะครับรังสีเนี่ยนะครับก็คือส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีจุดปลายแค่จุดเดียวนะครับนะซึ่งมีความยาวไม่จำกัดนะครับจุดปลายนะครับเขียนตรงปลายตรงนี้นะครับอีกฝั่งนี้มันผ่านมาเฉยๆครับไม่ต้องซีเรียสนะครับยาวมาจนถึงไปไม่จำกัดเลยนะครับเวลาเขียนเนี่ยก็เขียนเหมือนเดิมครับเขียนว่ารังสี
ค่ะ อา อ๋อ
AB หรือจะเขียนเป็น AB แล้วก็เขียนเส้นรังสีออกมา
เป็นลูกศร
ซึ่งต้องระวังจริงๆนะครับว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นคือจุดปลาย
ค่ะ
จุดปลายเนี่ยในทางของคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจุดที่อยู่ปลายสุดทางโน้นหรือจุดสิ้นสุดนะครับแต่จุดปลายหมายถึงจุดที่อยู่ปลายสองฝั่ง
อ๋อ
นะครับของเส้นนะครับคราวนี้สังเกตไหมคำว่ารังสีนะครับ
อ๋อ
AB เนี่ยเราจะเขียนจุดปลาย A ไว้ก่อน
ค่ะ
แต่ถ้านะครับเราเขียนสัญลักษณ์ออกมาในรูปของแบบนี้นะครับแล้วผมเขียนตรงนี้เป็น C นะครับตรงนี้เป็น B เราก็ไม่ว่าเป็นรังสี BC นะครับแต่เราจะพูดว่ารังสี
ค่ะ
CB เห็นไหม
อ๋อเขียนจุดปลายเริ่มมาก่อน
ถูกต้องครับเราเขียนจุดปลาย
ค่ะ
ก่อนอย่าเข้าใจผิดว่าอ้าวต้องเขียนจุดเริ่มต้นไอ้นั่นแหละเรียกว่าจุดปลายในทางคณิตศาสตร์นะครับเพราะมันอยู่ปลายของเส้นนะครับพอเรารู้เรื่องจุดนะครับรู้เรื่องเส้นแล้วนะครับต่อไปเราก็ต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่ามุม
ค่ะ
มุมเนี่ยนะครับก็คือนะส่วนที่เป็นรังสีหรือส่วนของเส้นตรงนะครับที่มีจุดเริ่มต้นนะครับหรือที่เรียกว่าจุดปลายที่จุดเดียวกัน
อา
ใช้จุดปลายเป็นจุดเดียวกันนะครับแค่1อันนะครับคราวนี้ลักษณะของตัวมุมเนี่ยมันจะเขียนได้นะหลายรูปแบบนะครับแต่เวลาอ่านค่าของมุมเนี่ยสมมุติถ้าเราเขียนนะครับมุมในลักษณะนี้เราจะไปอ่านค่า A B C อย่างเงี้ยไม่ได้
อ๋อ
นะครับวิธีการอ่านค่าของมุมเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาอ่านก็ต้องอ่านกันแบบนี้มีหลักการอ่านว่าอ่านจากแขนนะครับไปมุมไปแขน
ค่ะ
นักเรียนอาจจะสงสัยว่าแขนไปมุมไปแขนเป็นยังไงพี่ชายลองทำออกมาให้เป็นรูปของตัวมุมให้หน่อยครับแขน
มุมแขนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไปมุมไปแขน ที่เวลาอธิบายว่าแขนไปมุมไปแขนคืออย่างนี้ครับ เราให้ตัวตรงกลางของตัวเราเนี่ยนะครับเป็นตัวมุมไอ้ฝั่งนี้เราเรียกว่าแขนของมุม
ค่ะ อ๋อ นี่
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นแขนของมุม
ค่ะ
นะครับเพราะเวลาเราอ่านค่าเราจะอ่านจากแขนไปมุมแล้วก็ไปแขนหรือน้องๆสามารถอ่านจากแขนมามุมมาแขนได้
อืม
ดังนั้นในรูปนี้ครับเราสามารถอ่านได้ว่าเป็นนะครับมุม BAC หรือไม่ก็เป็นมุม CAB ก็ได้ครับอ่านได้2แบบเห็นไหมครับแต่เราจะไม่อ่านจากตรงกลางไปเด็ดขาดนี่คือวิธีการอ่านชื่อของมุมนั่นเอง พอพูดถึงการอ่านค่าอ่านชื่อของมุมแล้วนะครับอ่านจากแขนมามุมมาแขนแล้วเวลาเราเขียนเนี่ยนะครับเราก็จะเขียนนะครับจากแขนมามุมมาแขนนี่แหละครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ใส่สัญลักษณ์เหมือนนะครับหมวกอันนึงเป็นกรวยขึ้นมาอันนึง
ค่ะ
ข้างบนที่อยู่ตรงกลางของตำแหน่งที่เป็นมุมครับ
อ๋อ
อย่างนี้ก็อ่านว่า BAC เรียกว่ามุม BAC ได้
ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็อ่านว่ามุม CAB ได้เหมือนกันครับ คราวนี้ครับน้องๆน้องๆสังเกตไหมครับว่าหลายๆ ครั้งในชีวิตประจำวันที่น้องๆเห็นเนี่ยนะครับจะมีเรื่องมุมเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายเลยมุมเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับแม้กระทั่งการจะสร้างประตูห้องนอนนะครับประตูบ้านก็ต้องทำให้มันมีมุมเท่ากันในแต่ละฝั่งนะครับนะ มุมเนี่ยนะครับเราจะมีการเรียกนะลักษณะของมุมเนี่ยอยู่5ประเภทด้วยกันครับตัวแรกเนี่ยเราเรียกกันว่ามุมแหลมครับความเป็นมุมแหลมเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงครับมุมแหลมเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามุมเนี่ยนะครับองศาของเขาเนี่ยจะต้องอยู่ระหว่างนะครับย้ำนะครับว่าระหว่าง0องศานะครับกับ90องศา
ค่ะ
นะครับมุมจะต้องอยู่ระหว่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาทำมุมเพียงแค่นะครับไหนพี่ชายลองทำมุมแหลมให้ดูหน่อยสิ
มุมแหลมระหว่าง 0กับ90องศา
เห็นไหม ใช่เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่ามันกลาง0องศาเลยพับลงมาเต็มมันก็ไม่ได้กลายไปเป็นมุมถูกต้องไหมครับมันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
คราวนี้เวลาที่เราเขียนมุมเนี่ยนะครับถ้าเป็นมุมแหลมมุมไหนก็ตามที่อยู่ระหว่าง0องศากับ90องศาเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกกันว่ามุมแหลม
อืม
อีกมุมหนึ่งครับถ้าเกิดมันลงไปที่90พอดีแหละ
90พอดีก็ต้องตั้งตรง
ถูกต้องอย่างเงี้ยเรามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามุมฉาก มุมฉากเนี่ยจะต้องทำมุมกัน90องศาพอดีเลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้านะครับเกิน90ไปนะครับ
ประมาณนี้
แต่ใช่แต่ไม่ถึง นะครับ180องศา นะครับอย่างนี้จะเรียกว่ามุมป้านนะครับกติกามุมป้านก็คือมุมที่มีองศานะครับระหว่างแขนนั้นนะครับเกิน90แต่นะครับ ไม่ถึง180ก็อยู่ระหว่าง90กับ180นั่นเองเพราะลองนึกภาพนะครับถ้าวางแขนไปถึง180องศา
ค่ะ นี่
สิ่งนี้จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามุมตรงครับ
อ๋อ
มุมตรงก็คือแขนสองข้างนะครับของมุมนั้นกระทำกันนะครับที่180องศาสิ่งนี้เรียกว่ามุมตรงนะครับก็มีชื่อเรียกอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งคือเกิน180องศาลงไป
ค่ะประมาณนี้
หน่อยฮะอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะมุมเนี้ยนะครับนะ มุมของเขาเนี่ยกระทำกันเกินนะครับ
เกิน 180
180 องศานะครับนะอย่างเงี้ยเราเรียกกันว่ามุมกลับ
ค่ะ อา
นะครับไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่ามุมกลับแต่ถ้าเกิดเราวัดจากข้างล่างไปเนี่ยนะครับอย่างนี้ก็จะกลายเป็นมุมป้านอยู่ที่ว่าเราจะวัดมุมกลับแบบไหนนะครับวัดจากข้างบนหรือวัดจากข้างล่างนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ฉะนั้นมุมกลับก็คือจะต้องเกิน180องศาแต่ไม่ถึง360ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับอย่างนี้เรียกกันว่ามุมกลับครับแต่ถ้าหมุนมาเรื่อยๆครับฟืบมาทับเนี่ยถ้าเรามีสัญลักษณ์ของลูกศรของหมุนแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่ามุม360องศาครับ
อ๋อ นี่ ค่ะ ชึ บ อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์นี้เราก็จะเรียกมันว่า0องศานั่นเองครับ
ค่ะ
น้องๆครับเราจะใช้เนี่ยมุมอีก2ตัวเนี่ยที่ชอบใช้ในห้องสอบบ่อยๆก็คือสิ่งที่เรียกว่ามุมประชิดครับมุมประชิดคืออะไรครับมุมประชิดก็คือลักษณะแบบนี้ครับมุม2มุมเนี่ยนะครับที่มีจุดยอดนะครับร่วมกันและก็มี1แขน นะครับเป็นแขนร่วมนะครับเราเรียก 2อันนี้ว่ามุมประชิดครับดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่ามุม
อ๋อ ค่ะ
x กับมุม y เนี่ยเป็นมุมประชิดกัน
อืม
ในทำนองเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเป็นตั้งฉากนะครับอย่างนี้ x กับ y ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นมุมประชิดกันสาเหตุที่เป็นมุมประชิดคืออะไรครับ
มุมประชิด เพราะมีแขนร่วม
ใช่แล้วมันมีแขนร่วมกัน1แขนแล้วมันมีจุดยอด
ค่ะ จุดเดียวกัน
นะครับ
อา
งั้นอีกรูปหนึ่งให้น้องทางบ้านดูครับมุมนี้ถือเป็นมุมประชิดหรือเปล่าครับ มาลองเฉลยไปพร้อมกับพี่ทรายด้วยกันครับไอเนี่ยเป็นมุมประชิดไหม
เป็นค่ะ
ทำไมถึงเป็นครับ
เพราะมีแขนร่วมแล้วก็มีจุดปลายจุดเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วครับมันมีจุดยอดหรือจุดปลายอยู่ที่จุดเดียวกันแล้วแขนร่วมของมันก็คือเส้นนี้นั่นเองถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับถ้าอย่างนี้เราเรียกว่ามุมประชิดครับอีกแบบหนึ่งที่ชอบออกข้อสอบบ่อยๆก็คือสิ่งที่เรียกว่ามุมตรงข้ามครับเป็นยังไงนะครับมุมตรงข้าม
นี
นี่
่
มุมตรงข้ามนะครับมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่านะครับด้านตรงข้ามของมุมเนี่ยนะครับจะมี ขนาดเท่ากันนะครับนะเพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามบนล่างเนี่ยก็มีขนาดเท่ากันเหมือนกันนะครับหมายถึงความกว้างของมุมนะครับนี่คือลักษณะของมุมตรงข้ามดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นรูปของมุมตรงข้ามแบบนี้เราสามารถนิยามได้ว่าอ๋อนะครับมุม A กับมุม B นั้นก็ต้อง
เท่ากันค่ะ
และมุม C กับมุม D ก็ต้อง
เท่ากันค่ะ
โอเคไหมครับคราวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับคุณสมบัติพิเศษอีกตัวหนึ่งหลังจากเราพูดถึงกรณีที่เป็นเส้นที่ตัดกันแล้วเนี่ยสังเกตไหมครับว่ามุม C กับมุม A เนี่ยนะครับมันอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน
อ๋อใช่ค่ะ
ในเส้นตรงเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่ามุมตรงถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่า C กับ A เนี่ยนะครับเป็นมุมประชิดเหมือนกันนะเพราะมันมีจุดยอดร่วมกันคือตรงนี้
อ๋อ แล้วก็มีแขนร่วม
แล้วก็มีแขนร่วมคือตรงนี้
ค่ะ
นะครับและเมื่อกี้เราได้นิยามคำว่านะครับมุมตรงนั้นมีขนาดเป็น100
180องศาค่ะ
ถูกต้องครับและมุมประชิดนะครับก็คือมุมที่อยู่ตรงตำแหน่งที่มีจุดยอดเดียวกันกับแขนเดียวกัน1 แขนดังนั้นเราจึงได้ว่าอ๋อมุม
ค่ะ
C กับมุม A เนี่ยรวมกันเนี่ยต้องได้180องศานะ แล้วน้องๆครับเห็นอะไรไหมครับยังมีสิ่งที่รวมกันได้180องศาอีกถึง 3คู่เลยนะไหนน้องดูสิครับว่ามีคู่ไหนอีกนะครับที่จะรวมกันแล้วได้180องศา
อืม
ลองดูครับ เอาพี่สายครับไหนดูสิครับในรูปนี้มีคู่ไหนอีกนะที่จะรวมกันได้180องศาด้วยเหตุผลของมันเป็นมุมประชิดกันด้วยและอยู่บนเส้นตรงเดียวกันอีกนะครับคู่แรกที่พี่สายเจอนะครับคือ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ เป็นคู่ของ AD ค่ะ
เป็นคู่มุม A กับมุ
กับมุม D ค่ะ
ม D นะครับน้องๆมีมุมนี้อยู่ไหมมี
ค่ะ
อีกคู่หนึ่งแล้วครับ
จะเป็นคู่ของมุม D กับมุม B ค่ะ
เป็นคู่ของมุม D กับมุม B น้องๆมีไหมอ้าวมี
อืม อืมแล้วก็คู่สุดท้ายค่ะจะเป็นคู่ของมุม
เอาละ
C แล้วก็มุม B ค่ะ
อ๋อน้องๆ B เหมือนกันไหมครับสลับที่ได้นะไม่ว่าจะเป็น BC หรือ CB ก็ได้
อืม
นะครับมันสมบัติของการบวกสลับที่ได้นั่นเองครับแต่น้องๆสังเกตไหมครับในรูปเดียวเนี่ยนะครับมันมีมุมรวมกันเป็น360 องศา
ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าเราสามารถเขียนนิยามได้ว่าอ๋อมุมทุกมุมรวมกันในนี้ก็ต้องเป็น
360องศาค่ะ
น้องๆก็จะสามารถเขียนได้ว่าเป็นมุม A บวกมุม B บวกมุม C บวกมุม D ได้
360องศาค่ะ
โอเคครับนี่คือนิยามที่เราจะเอาไปใช้งานคราวนี้มาลองดูนะครับว่า ถ้าเกิดมุมพวกนี้เราเรียกชื่อว่าอะไรไปลองดูซินี่คือหน้าวัดนี่เห็นไหมครับอ่ะงั้นถามแค่ตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยนะครับเป็นมุมอะไร
เป็นมุมแหลมค่ะ
ทำไมถึงเป็นมุมแหลมอะครับ
อ๋อเพราะว่ามุมเนี้ยค่ะกลางกว้างอยู่ระหว่าง0องศาถึง90องศาค่ะ อืม
มันก็เลยเป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตรงหลังคาวัดนี่แหละครับนี่
ค่ะ อ๋อ
เป็นทรงนี้นะสวยๆอย่างนี้เลยนะอันเนี้ยเป็นมุมอะไรครับใน5มุมหลัก
ค่ะ เป็นมุมป้านค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่ามุมป้านครับ
เพราะว่ามุมนี้นะคะกลางกว้างเกิน90องศาแต่ไม่ถึง180องศาค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดผมวัดนะครับมุมระหว่างเสากับพื้นล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสาเนี่ยนี่ของวัดเนี่ยกับพื้นของวัดเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันเป็นมุมอะไรครับเนี่ย
มุมฉากค่ะ
ทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นมุมฉากอะครับ
เพราะว่ามุมนี้นะคะกางอยู่ที่90องศาค่ะ
ถ้าลงที่90องศาพอดีปั๊บเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นมุมฉากนะครับเอ๊ะผมไปแอบเจออีกตรงนึงตรงบันไดวัดนะครับ
มุมฉาก ค่ะ
ทำ balance สวยเลยนะครับเอ๊ะตรงบันไดเนี่ยเขาทำเป็นมุมอะไรครับเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเรียกว่ามุมตรงค่ะ
มุมตรงเพราะอะไรครับ
กางอยู่ที่180องศาค่ะ
เห็นไหมครับน้องๆครับนี่คือวิธีการเรียกมุมแม้กระทั่งข้างหลังที่เป็นโบสถ์ต่างๆนะครับเจดีย์ยอดแหลมของเจดีย์เนี่ยสามารถดูมุมได้นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เรามาลองดูตัวแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเผื่อน้องๆจะได้เข้าใจมันมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าครูเนี่ยมีรูปแบบนี้นะครับ
ค่ะ
มีเส้นตัดกันอยู่เนี่ยนะทั้งหมด3เส้นด้วยกัน
ค่ะ
นะครับกำหนดมุมต่างๆต่อไปนี้เป็นแบบนี้นะครับอ้าวถามว่า มุม AMQ เนี่ยเป็นมุมประชิดกับมุมอะไรบ้างครับ
อืม
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วลองเริ่มได้เลยครับ มาเฉลยไปพร้อมๆกับพี่ชายดีกว่านะครับเอาลองดูนะครับนะเขาบอกว่ามุม
ได้ค่ะ
AM นะครับแล้วก็ Q ก็คือมุมนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
จะต้องประชิดเนี่ยหลักการที่มันจะประชิดได้เนี่ยก็แปลว่ามันต้องมีจุดยอดร่วมกันอยู่ที่1จุดแสดงว่าจุดยอดก็คือจุดนี้
ค่ะ
และก็ต้องมีเส้นนะครับที่เป็นเส้นเดียวกันที่ว่าแขนของมุมเนี่ย
แขนร่วม
ร่วมกันอีก1เส้น
ค่ะ
ลองมาดูฝั่งทางนี้ก่อนจะเจอไหมนะ เจอไหมนะ
ค่ะ
นี่ไงเจอตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล
แสดง้ว่ามันคือมุมอะไรครับ
ว AMP ค่ะ
ถูกต้องครับน้องๆครับอีกอันนึงน้องๆมองเห็นไหมนะดูซิมีตรงไหนอีกครับ
มีมุม QMN ค่ะ
ทำไมถึงเป็น QMN ล่ะครับ
เขามีจุดร่วมกันนะคะก็คือจุด M แล้วก็ยังมีแขนร่วมด้วย
แล้วก็มี ก็คือแขนที่เป็น QM นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับหรือรังสี MQ
อ่า
นะครับน้องๆถ้าตามนี้ถูกต้องนะครับคราวนี้นะไปอีก step หนึ่งหน่อยละกันนะดูในรูปจากความรู้เมื่อกี้เราพูดว่ามุมประชิดเนี่ยนะครับแน่นอนจะต้องมีจุดร่วมอยู่1อันใช่ไหม
ค่ะ
นะครับและมีแขนร่วมอยู่ที่1อันอยู่ต้องไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับมุมประชิด2อันรวมกันเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นอีกมุมใหญ่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยนี่เลยข้อนี้ลองดูหน่อยซิ เอ๊ะโจทย์กำหนดสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางมุมเนี่ย
อา
มันมีความหมายว่าเป็นมุมฉากนะ คราวนี้ ให้รูปนี้ขึ้นมาถามว่า จงหานะครับขนาดของมุม AOC ครับ
อื
A
ม
มา O แล้ว O มา C ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้สัญลักษณ์นี้นะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แปลว่ามันต้องเป็นมุม
มุมฉากค่ะ
ซึ่งโดยนิยามของมุมฉากนั้นจะต้องกางกี่องศาครับ
90องศาค่ะ
แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบว่า 90 องศานั่นเองครับ
องศา
น้องๆครับ อีกอันนึงให้น้องลองใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ดูนะครับว่าเอ๊ะเขาถามว่า BOC จะกางกี่องศา ดูมุม
อา
B นะครับมามุม O มามุม C กางกี่องศาครับเห็นไหมเอ่ย
50องศาค่ะ
50 องศาครับงั้นถามเพิ่มเติมไปว่างั้นจาก2อันนี้
อืม
มุม AOB จะกางกี่องศาครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดว่ามุมประชิดเนี่ยมันจะต้องอยู่ติดกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในรูปนี้นะครับมันติดกันแล้วทำออกมาเป็นมุมที่เป็นมุมฉาก
อืม
พอดีเลยถ้าอย่างนั้นนะครับไอ้มุมที่ว่านี้คืออะไรนะที่จะรวมกับ50แล้วออกมาเป็น90นะ
ก็ต้องเป็น40 ค่ะ
โอ้พอเราใช้หลักการของส่วนย่อยส่วนรวมเข้ามาช่วยใช่ไหมครับทั้งหมดเนี่ยมันต้องเป็น90แล้วเรามีส่วนย่อยเนี่ยเป็น50ส่วนย่อยอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าอยากจะหาก็คือเอา90ไปลบกับ
50ค่ะ
90ลบ50ก็ตั้งลบอย่างนี้ได้เลยนะครับหลักให้อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ0ลบ0เป็น 0 9ลบ5เป็น40นั่นเองครับแสดงว่ามุม
ค่ะ เป็น4ค่ะ
AOB ก็ต้องกลางเท่าไหร่ครับ
40องศาค่ะ
ถูกต้องนะครับน้องๆไหวไหมครับ
โอ้โหวันนี้นะคะได้มาเที่ยววัดมาทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์แถมยังได้ความรู้เรื่องมุมต่างๆไปด้วยดีจังเลยค่ะ
ใช่เลยครับอ่ะพอหลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่กันดีกว่าครับ
อ๋อดีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเราจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะทำแบบไทยๆแล้วก็แบบดีต่อสุขภาพดีกว่าค่ะ
ทำยังไงเหรอฮะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นนะคะต้องไปดูรายการคนสู้โรคค่ะ
แล้วสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนี้การใช้น้ำอบน้ำปรุงดินสอพอง
อืมอืมอืม ครับ
มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ในกระบวนการความหอมความอะไรเงี้ยซะเยอะเน้นความหอมเน้นเครื่องประทินผิวอะไรเงี้ยซะเยอะ
อืม ค่ะ
แต่สมัยใหม่เนี่ยเราเอามาใช้ในเรื่องของการ จัดการกับโรคได้หลังจากที่ทำงานอยู่ข้างนอกบ้านแล้วเนี่ยเวลากลับบ้านเขาอยากจะทำให้ผิวมันเย็นน่ะคือเวลาโดนแดดแล้วผิวมันจะร้อนใช่ไหม
ค่ะ
การทำให้ผิวเย็นเนี่ยเราใช้ไอ้ตัวนี้ นี่
น้ำอบ
น้ำอบไทยเนี่ยแหละแล้วก็โปะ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 เพราะว่าน้ำอบหลายเจ้าเนี่ยก็ใส่พิมเสนเข้าไปด้วยแต่มันเป็นพิมเสนจริงๆนะพิมเสนไม่ใช่พิมเสนสังเคราะห์ไงพิมเสนจากต้นไม้จริงๆอ่ะ
ค่ะ ประทินผิวไป
มันจะเย็น
ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย
ฉะนั้นแบบ ใช่เวลาเรามันก็เหมือนแป้งเย็นสมัยเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสมัยก่อนเรื่องของความหอมเรื่องของการทนแดดทนอะไรอย่างนี้นะครับสมัยนี้ก็เอามาเรื่องของความสวยความงามนะ
อืม อ่ะ
ใบนุ่งใบหน้าอะไรว่าไปนะครับ
มาแปะหน้าอ่ะบำรุงผิว
ใช่แล้วก็อีกนิดนึงก็คือสมัยก่อนโบราณเนี่ยอยากเสริมเข้ามานี่เขาเรียกแป้งร่ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีแป้งร่ำ
แป้งร่ำใช่ไหมเหมือนกันไม่เหมือนกันนะ
แตกต่างกันอย่างไรนะคะ
ดินสอโอเค ดินสอพองเอาไว้ดูดพิษ
ค่ะ
นะแป้งร่ำเนี่ยเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าแป้งรองพื้นอ่ะ แป้งรองพื้นเนี่ยฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยเวลาอยู่บ้านใช่ไหมแล้วไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำอะไรแต่ยังอยากสวยอยู่ยังต้องออนไลน์ยังต้องคุยกับใครอยู่เนี่ยนี่ใช้แป้งร่ำแป้ง
ค่ะ ค่ะ สมัยก่อนก็ใช้แบบนี้ไหมคะใช้แป้งร่ำในการรองพื้นผิวพรรณ
ใช่ใช้ดีเหมือนกัน ถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่าไม่ต้องทาอะไรเพิ่มแล้วไงก็คือว่าทาอะไรหน้าตานิดหน่อยแต่แป้งร่ำเนี่ยช่วยบำรุงผิวได้ดี
อา ค่ะ
ฉะนั้นแล้วถ้าในสมัยนี้ถ้าเราอยากจะบำรุงผิวแบบสบายๆนะ
ค่ะ
ใช้แป้งร่ำเนี่ยอันแป้งร่ำจะเนี่ยนะสีขาวๆอย่างเงี้ยนะเล็กๆแบบนี้
เล็กๆแบบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงคะคือส่วนประกอบที่อยู่ในแป้งร่ำกับดินสอพองแตกต่างกันอย่างไรคะ
แป้งร่ำนี่ก็เรียกว่าแป้งหินทำจากแป้งหินเนี่ยอันนี้มาจากดิน มันก็จะเหนียวๆเนี่ยแต่แป้งร่ำเนี่ยเขาจะอบควันเทียนเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อน
อ๋อถึงว่าคำหรือว่าชื่อที่เรียกเนี่ยจะดูเป็นคำโบราณ
ๆครับ เออใช่ใช่
แป้งร่ำแต่ว่าใช้ดูแลผิวพรรณของเราได้
ใช่ใช่ แป้งร่ำแป้งร่ำใช่ไหมล้อเรือ
แป้งร่ำนะคะ
โอเค
โอ้โหอย่างนี้เราได้วิธีดีๆแบบนี้เนี่ยเรากลับไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ดีกว่าครับ เรามาสรุปให้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของมุมต่างๆแล้วกันนะครับพอพูดถึงเรื่องมุมแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของมุมก่อนนะครับส่วนประกอบของมุมหลักๆเนี่ยก็จะมีจุดนะครับจุดโดยนิยามก็คือจุดนะครับที่ไม่มีขนาดความกว้างทิศทางนะครับนะตัวต่อไปก็คือเส้นตรงครับเส้นตรงเนี่ยนะครับจะเป็นความยาวไม่จำกัดนะครับแต่ขนาดเนี่ยนะครับไม่มีนะครับโดยปกติแล้วเราจะเขียนเลขนะครับหรือว่าตัวแปรนะครับ2อันนะครับแล้วก็เขียนเป็นลูกศรนะครับนะมีหัวลูกศรออกไป2ข้าง อีกประเภทหนึ่งก็คือส่วนของเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรงก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนะครับซึ่งโดยปกติแล้วส่วนของเส้นตรงเนี่ยจะมีจุดปลายอยู่ที่2จุดนะครับจุดปลายที่ว่านี้อย่างที่บอกครับไม่ได้หมายความว่าจุดที่อยู่ปลายสุดนะครับเพียงแต่ว่าจุดปลายเนี่ยนะครับนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายก็ยังเรียกว่าจุดปลายเหมือนกันสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับจะเขียนเป็นตัวอักษรหรือตัวเลขที่กำหนดให้นะครับแล้วก็มีขีดบาร์อยู่ข้างบนนะครับ1เส้นนะครับโดยไม่มีหัวลูกศรอย่างนี้เรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ ตัวต่อไปก็คือรังสีนะครับโดยปกติแล้วรังสีก็คือส่วนหนึ่งของเส้นตรงแต่ว่ามีจุดปลายแค่จุดเดียวครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับรังสีเนี่ยเราจะเขียนจากจุดเริ่มต้นหรือจุดปลายตัวเดียวนี่แหละครับนะฮะแล้วก็ไปต่อที่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นสมมติเป็น A B แล้วก็ขีดเริ่มต้นจาก A ไป B นะครับข้างบนหัวลูกศรเนี่ยจะมีหัวลูกศรแค่ฝั่งเดียวครับคือฝั่งที่ไปทางสุดท้ายนะครับนี่คือรูปแบบของวิธีการเขียนนะครับของกรณีนี้เวลาเราอ่านค่านะครับหรืออ่านค่ามุมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะอ่านค่ามุมเนี่ยจากแขนมามุมแล้วก็ไปแขนนะครับเราจะไม่อ่านจากมุมก่อนนะครับเราจะอ่านจากแขนมามุมแล้วก็ไปแขนหรือจะอ่านจากฝั่งนี้ก็เป็นแขนมามุมแล้วไปแขนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเขียนเป็นกรวยนะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับหรือตรงตำแหน่งของมุมนั่นเองนะครับนี่คือส่วนประกอบหลักๆของในเรื่องของมุมนะครับแล้วมุมเนี่ยก็แบ่งออกมาอีกเป็น5ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับมุมแหลมก็คือ
เป็นมุมที่กางกว้างเกิน0องศาแต่ไม่ถึง90องศาค่ะ
และอีกแบบหนึ่งครับถ้าเกิดมันลงตรงที่90องศาพอดีเลยเราจะเรียกมันว่ามุมเลยนะครับ
มุมฉากค่ะ
แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งครับที่เรียกว่ามุมที่เป็นมุมป้านจะเป็นยังไงครับ
จะกางกว้างเกิน90องศาแต่ไม่ถึง180องศาค่ะ
และอีกมุมหนึ่งครับที่กลาง180องศาเลยเราเรียกว่า
มุมตรงค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดมุมที่เกิน180องศาแต่ไม่ถึง360องศาเนี่ยเราจะเรียกมันว่า
มุมกลับค่ะ
แน่นอนครับถ้าเกิดมุมนั้นมีสัญลักษณ์นะครับหมุนวนไปจนวนกลับมาที่เดิมตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมที่กลาง360องศานะครับยังมีอีก2มุมหลักๆนะครับที่เป็นมุมที่ชอบในการออกข้อสอบบ่อยๆก็คือมุมประชิดครับมุมประชิดเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันจะต้องมีจุดยอดร่วมกัน1จุดนะครับแล้วก็มีแขนของมุมร่วมกันอยู่ที่1เส้นนะครับผมอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือมุมที่เป็นมุมของเส้นตัดนะครับเส้นตัดใดๆก็ตามนะครับมุมตรงข้ามของมันเนี่ยจะเท่ากันเสมอครับผม
หากน้องๆมีคำถามหรืออยากหาคำตอบเรื่องราวในชีวิตประจำวันด้วยคณิตศาสตร์แบบง่ายๆได้ใหม่ในรายการ WHY ROOM ห้องพิเศษใส่ไข่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ
สำหรับปีใหม่ไทยครั้งนี้นะครับผมก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับโปรดอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับความเจริญในชีวิตรวมถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆเรียนหนังสือก็ขอให้เข้าใจ นะครับในทุกๆบทเรียนนะครับรวมถึงพี่ทรายและก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ส่วนพี่ทรายนะคะก็ขอให้น้องๆ ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูทุกคนนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็ถ้าจะไปเที่ยวที่ไหนขับรถดีๆนะคะแล้วก็น้องๆนะคะ อย่าลืมค่ะนำดอกไม้พวงมาลัยนะคะ ไปกราบขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพด้วยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ